คนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 จะโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการติดต่อต่างประเทศ รวมถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 โดยคนเกิดลัคนาธนูนั้น โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการเงินเนี่ย ช่วงนี้เองคนลัคนาธนูเนี่ยมันจะมีช่วงของรายจ่ายอยู่ประมาณ16วันหรือประมาณครึ่งเดือนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่1เดือนพฤศจิกายนไปจนถึง วันที่16เดือนพฤศจิกายนปี 2565 เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงมือรวมถึงเนี่ยมีเรื่องของรายจ่ายมาจากบุตรหลาน หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่ารวมถึงลูกน้องบุตรบริวารเนี่ยอาจจะนำปัญหาในเรื่องของการเงินมาให้รวมถึงในการเสี่ยงโชคหรือว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16พฤศจิกายนเนี่ย ยังไม่เหมาะในเรื่องของการลงทุนเท่าไหร่นะครับผมมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้นั่นเองและในเรื่องของการงานนั้นคนเกิดลัคนาธนูในเรื่องของการงานนั้นค่อนข้างที่จะดีอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่โดดเด่นในเรื่องของการงานเลยทีเดียวการงานเนี่ยมันจะมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าอุปสรรคหรือว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะมาจากเรื่องของการงานที่มันน่าเบื่อหรือความเฉยชาหรือความเบื่อหรืออาจจะมาจากเรื่องของคนในองค์กรที่ทำให้เรารู้สึก เกียจค้านหรือเบื่อในเรื่องของการทำงาน ซึ่ง เรื่องของการงานที่มันมีปัญหาเนี่ยถามว่ามันหนักไหมมันไม่หนักมากนะครับแต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยๆเอื่อยๆนะครับผมซึ่งผลของมันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่13เดือนพฤศจิกายนเนี่ยไปจนถึงนู่นแหละครับผมสิ้นเดือนเลยก็คือวันที่30เดือนพฤศจิกายนเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยจะค่อนข้างเบื่อและอืดๆเรื่อยๆนะครับผมไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควร รวมถึงในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักในช่วงนี้ของคนลัคนา ธนูเนี่ยถามว่าโดดเด่นไหมคือปีนี้เรื่องของความรักของคนลัคนาธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่เดือนนี้เนี่ยความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นจนเกินไปมากนะครับแถมในเรื่องของความรักเนี่ยมัน อาจจะมีเรื่องของคนที่มาชอบเราหรือว่ามีเรื่องของมือที่สามมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยมี ความกระชุ่มกระชวยในเรื่องของความรักแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความรักของคนลัคนาธนูในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ให้ระวังว่าใครที่มีแฟนแล้วเนี่ยมันจะมีคนที่มาแอบชอบคุณมาแอบรักคุณหรือว่ามาขายขนมจีบคุณในช่วงนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยจิตใจหวั่นไหวในเรื่องของความรักได้บ้างนะครับคนลัคนาธนูเนี่ยเรื่องของความรักจะดีขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วง เดือนธันวาคมเดือนปีหน้าเนี่ยน่าจะมีเรื่องของความรักเข้ามาได้อย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนในเรื่องของบุตรบริวารในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาให้ท่านพอสมควรนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็พูดคุยยากเรื่องการศึกษานี่ให้ระมัดระวังว่าการศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ตั้งใจเรียนรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยใครที่ เรียนอยู่เนี่ยชั้นประถมหรือ อนุบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับมีปัญหามาจากอะไร มีปัญหามาจากเรื่องเพื่อนฝูงนะครับอาจจะทำให้ลูกหลานของท่านเนี่ย คอยตามเพื่อนฝูงหรือว่าในเรื่องของการเรียนเนี่ยไม่ฟังหรือว่าเชื่อฟังท่านในเรื่องของที่จะอบรมสั่งสอนเนี่ยก็ทำให้ท่านเนี่ย ปวดหัวหรือหนักใจอยู่บ้างแต่ก็แค่เป็นช่วงประมาณช่วงวันที่1ถึงวันที่16เดือนพฤศจิกายนปี 2565 เท่านั้นเองนะครับผม ในเรื่องของการเงินเนี่ยหลังวันที่16ไปแล้ว จนถึงวันที่30เดือนพฤศจิกายนเนี่ยการเงินเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็การเงินของคน รักคณาธนูเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นไปถึงนู่นนะครับวันที่17เดือนมกราคมปี 2565 ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ให้ระวังเรื่องบุตรนะครับเรื่องการงาน อาจจะ เบื่อหรือว่าเครียดหรือว่าขี้เกียจหรือว่าไม่มีอารมณ์หรือว่าไม่มีแรงจูงใจในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นในเรื่องของการงาน แต่ว่าเรื่องของการงานเนี่ย คนรักคณาธนูเนี่ยยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานเนี่ยให้สามารถที่จะทำงานเนี่ยผ่านพ้นไปได้ดีซึ่งการงานเนี่ยจะโดดเด่นอีกครั้งเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงเดือนธันวาเนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงนู่นนะครับผมช่วงหลังสงกรานต์ปี 2566 ที่เรื่องการงานค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับผม เรื่องของสุขภาพต้องระวังอะไรไหมคนรักคณา ธนูเนี่ยเรื่องของสุขภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออยู่บ้างหรือในเรื่องของการทานอาหารเนี่ยไม่เป็นเวลาก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับทางเดินอาหารอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ร้ายแรงซึ่งเรื่องของสุขภาพเนี่ยควรจะระวังก็คือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16เดือนพฤศจิกายนปี 2565 นั่นเองนะครับผม โดยสรุปแล้วเนี่ย คนลัคนาธนูเนี่ยค่อนข้างที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินตั้งแต่หลังวันที่16เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเรื่องการงานอาจจะเบื่อๆบ้างนะครับผม ในเดือนพฤศจิกายนปี 2565 เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นอยู่หนึ่งเหตุการณ์ มาเริ่มดูกันเลยครับว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ คนเกิดลัคนาธนูหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข3ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนาธนูในช่วงนี้เองคนลัคนาธนูนั้นในเรื่องของการงานนั้นอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมในเรื่องของการงานอีกทั้งในช่วงนี้เองคนลัคนาธนูนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นในเรื่องของการงานแม้ว่าการงานของคนลัคนาธนูเนี่ยจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้น เรื่องปัญหาร้ายๆเนี่ยไปได้อย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของการงานนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องปัญหาของคนรอบข้างเช่นบริวารหรือลูกน้องเนี่ยอาจหยุดงานบ่อยหรือไม่ค่อยทำงานหรืองานเนี่ยเสร็จช้าแต่ก็สามารถที่จะ มีคนดีๆเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานเนี่ยทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคนลัคนาธนูเนี่ยสามารถที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองส่วนในเรื่องของครอบครัวนั้นให้ระวังคนในครอบครัวนั้นสุขภาพจะมีปัญหาอยู่บ้างเช่นแม่หรือว่าพี่ป้าน้าอาและในช่วงนี้เองอาจจะเป็นช่วงที่มีการใช้เงินใช้ทองในเรื่องของการตกแต่งปรับปรุงบ้านหรืออาคารต่างๆก็จะเป็นช่วงที่คนลัคนาธนูนั้นมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการตกแต่งหรือปรับปรุงบ้านนั่นเองโดยเรื่องราวต่างๆนี้จะเกิดขึ้นแต่วันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนปี 2565 จนถึงวันที่ 13 เดือนมีนาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ